ค่อยๆหมดไปทีละอย่างทีละอย่างด้านหน้านะคะ เท่าที่ทราบ ท่านพระอาจารย์มหาจำเริญ ท่านอยากจะติดต่อกับทางเทศบาลนะคะ เพราะว่าตอนในช่วงนี้โบสถ์ก็ เกือบจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วในส่วนด้านนอกนะคะ แล้วก็เนื่องจากที่ว่ามันเป็นสวนสาธารณะและตรงนี้เป็นพื้นที่เปิด และถ้าเผื่อว่าใครเดินเข้ามาหรืออะไรยังไงคนที่เขา ประสงค์ร้ายนั่นนะคะ ก็จะเข้าถึงตัวโบสถ์ได้ง่ายใช้ระยะเวลาการสร้างก็หนึ่งปีเต็มๆ แล้วก็การทำลายนั้นสามารถทำได้ในหนึ่งวินาทีก็ก็เสียหายชำรุดอะไรได้โดยง่ายเพราะฉะนั้นท่านมีดำริว่าจะติดต่อที่ทางเทศบาลขอซื้อพื้นที่เขาเพิ่มอีกนะคะ ความจริงดิฉันเข้าใจในตอนแรกแล้วว่าพื้นที่ตรงส่วนข้างหน้านี้เป็นของวัดด้วยตรงโค้งโค้งเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่ใช่คือที่วัดจะมีแค่ ตรงที่อาคารตั้งไว้แค่นั้นเอง แล้วก็ท่านจะติดต่อขอซื้อเพื่อที่จะทำรั้วเล็กๆนะคะไม่ใช่เป็นรั้วปิดแต่ว่าเป็นรั้วไม้หรืออะไรที่มันเข้ากับบรรยากาศและเข้ากับสภาพแวดล้อม เอ่อเข้ากับสวนสาธารณะที่ทางเทศบาลเขาก็อยากที่จะให้เป็นแบบนั้นอย่างไรก็ดีนะคะ ถ้าเผื่อว่าแผนการนี้เอ่อ เกิดขึ้นจริงๆตอนนี้ก็อาจจะสอบถามท่านพระอาจารย์ได้นะคะว่าจะร่วมอนุโมทนา ในการบริจาคปัจจัยเพื่อที่จะช่วยซื้อที่ดินตรงในส่วนตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อว่าแผนการจะเกิดขึ้นจริงๆหรือไม่อย่างไรก็ลองสอบถาม ลองเรียนถามท่านพระอาจารย์นะคะเผื่อว่าท่านมีความประสงค์ที่อยากจะ บริจาคปัจจัยร่วมกันเพื่อที่จะทำให้แผนการตรงนี้เป็นจริงขึ้นมาเพราะว่าถ้าทำได้ก็จะทำให้มันเป็น กรรมสิทธิ์ในทางกฎหมายเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ถ้าเผื่อว่าใครข้ามรั้วมาหรือเข้ามาในเขตตรงนี้ด้วยการที่ประสงค์ร้ายเราก็สามารถที่จะจัดการอะไรทางกฎหมายได้แล้วถ้าเขารู้ในอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าต้องระวังเขาก็จะไม่มาทำอะไรยังไงเพราะว่านั่นก็หมายถึงการที่ทำให้ชีวิตเขา ต้อง ถูกทำโทษนะคะ